ฉันยังหาขีดจำกัดของตัวเองไม่พบเลย ขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้นทีมกำลังโจมตีเรา
กำลัง reload
กำลัง reload
เพิ่มตัวแปรอิสระเข้าไปแล้ว
กำลังยิงต่อสู้
เพิ่มตัวแปรอิสระ
พบเป้าหมายกำลังยิงต่อสู้
พบเป้าหมายทดลองตรงนี้
ศัตรูอยู่ใกล้มากๆถึงเวลาที่เราจะสู้แล้ว
กำลังยิงต่อสู้
น็อกอีกรายแล้ว
เราจะอีกทีม
ศัตรูนั่นถูกมาเดร
น็อกแล้ว
กำลังยิงต่อสู้
ศัตรูถูกน็อกแล้ว
พบศัตรูกำลังยิงสายกลางกำลัง reload กำลังยิง
พวกเขายิงใส่ ลุยนะ น็อกศัตรูนั่นแล้ว
กำลังยิงต่อสู้น็อกเป้าหมายทดลองอีกรายแล้วผู้เข้าร่วมลดลงไป 50% แล้ว
ศัตรูกำลังโดนยิง มีอีกทีมอยู่
กำลังยิงใส่เป้าหมายทดลอง น็อกเป้าหมายได้หลายราย
พร้อมแล้ว
เราถูกโจมตีโดยสองทีม
คำเตือน วง safe zone กำลัง
กำลังวางระเบิดมือ ใช้ควันก๊าซแล้ว
มี care package กำลังส่งมา
กำลังคว้าง
พบศัตรูแล้วอยู่ใกล้ๆกำลังโดนยิง กำลัง reload กำลังโดนยิง
กำลังยิงต่อสู้
กำลังยิงฉันต้องการความช่วยเหลือมีเครื่องสร้างไอเทมกำลังมาทางนี้เป้าหมายทดลองเสียชีวิตแล้ว
ช่วยด้วย
มาเถอะ compadre ลุกขึ้นมาสิมาสิมี Phoenix Kit ตรงนี้
ฟังให้ดีมีอีกทีมกำลังบุกมา
ระเบิดเธอไหม
กำลังโดนยิงกำลังยิงต่อสู้กำลังวางตัวแปรอิสระเข้าไป
กำลังโดนยิง วางฐานกระโดดแล้ว <laughs> พวกเขายิงใส่ฉันงั้นเหรอ
ชีวิตแล้ว
ฉันลุยแล้วนะพวกเขายิงใส่ฉันงั้นเหรอ กำลัง reload พวกเขายิงใส่ฉันงั้นเหรอ
น็อกเป้าหมายแล้ว
ศัตรูอยู่ใกล้มากๆถึงเวลาที่เราจะสู้แล้วกำลัง reload
มีอันตรายอยู่ใกล้ๆ
อยู่ในการต่อสู้กำลังสู้กับศัตรู
พวกเขายิงใส่ฉันงั้นเหรอ
ทำได้เป้าหมายแล้วไร
วง safe zone ถัดไปอยู่ไกล
ฉันต้องการหมอที่นี่
ได้เวลาไปแล้ว ไม่อยากเชื่อว่าฉันยังอยู่ โดนยิงไปมีอีกอยู่ เหรอ รวยแล้วนะ
เป้าหมายถูกหาอยู่กำลังกินลูกตีบัว
มีศัตรูอยู่ตรงนี้
พี่คาเฟ่มีอีก
มีศัตรูอยู่ตรงนี้ กำลังยิงต่อสู้
กำลังยิงต่อสู้
กำลัง reload
น็อกเป้าหมายแล้ว
ประทานพลังแห่งการมองเห็น
ขอเวลาเดี๋ยวกำลัง
ฉันถูก
พี่คาเฟ่มีอีกทีมกำลังจบ
พบศัตรู
ขว้างระเบิดเธอไหม
กำลังยิงกำลังโดนยิง
เจอศัตรูยืนยันการสังหาร
กำลังรักษาบาดแผลอยู่
ศัตรูนั่นแล้ว
มีคนยิงมาที่ฉัน
เราแยกยูอัลติเมทพร้อมแล้ว
นี่มีอีกทีมอยู่
น็อกแล้วหนึ่งราย พวกเขายิงใส่ฉันงั้นเหรอ
กำลัง reload
สัตว์กำลังปล่อยระเบิดควัน
มีคนยิงมาที่ฉัน
กำลังยิงต่อสู้
เหลือทีมครึ่งเดียวฉันถูกยิง
กำลัง reload กำลังยิงลูก
ลุยแล้วพวกเขายิงใส่ฉันงั้นเหรอ
พบศัตรูอยู่ใกล้ๆ
กำลังโดนยิงมีอีกทีมกำลังโจมตีเรา กำลังโดนยิง ศัตรูนั่นแล้ว
กำลังพักรักษาตัว
ยูอัลติเมทพร้อมแล้ว
กำลัง
นี่ไม่ใช่พวกของเรานะ กำลังโดนยิงแล้วหนึ่งราย โอ้ดูสิมีคนเต็มเตรเข้ามาในพื้นที่ปลอดภัยของเรา
กำลังทำเครื่อง
พวกเขาเห็นฉันแล้ว ฉันกำลังยิงต่อสู้อยู่
skill เอา
มีคนอื่นมา
เจอศัตรู
พวกเขายิงใส่ฉันงั้นเหรอพวกเขายิงใส่ฉันงั้นเหรอ
ฉันถูกยิง
ศัตรูนั่นแล้ว
กำลัง reload
พบศัตรู
พบเป้าหมาย
มีคนอื่น
อยู่ในการต่อสู้
สังหารศัตรู
กำลังมานะอามิโก้พวกเขายิงใส่ฉันงั้นเหรอเต็มเตรเข้ามาในพื้นที่ปลอดภัยของเรา กำลังรี
ฉันน็อกศัตรู
คุณตกเป็นเป้าของพวกเขา
กำลังขว้างระเบิดเธอไหม
ฉันหลุดกำลังโดนยิง
ระวังอัพดาว
กำลัง reload กำลังโดนยิง
กำลังสแกนพื้นที่
พวกเขาเห็นฉันแล้ว ฉันกำลังยิงต่อสู้อยู่
โอ้ไม่ใช่ฉันงั้นเหรอมีอีกอยู่
กำลังยิงต่อสู้
ระเบิดเธอไหมกำลังโดนยิง กำลังชาร์จเกราะของฉัน
ฉันกำลังรักษาบาดแผล
ศัตรูกำลังมองคุณอยู่
ฉันคือบลัดฮูนเดอร์
ศัตรูนั่นเหรอพวกเขายิงใส่ฉันงั้นเหรอ
พวกเขาเห็นฉันแล้ว ฉันกำลังยิงต่อสู้อยู่
มีศัตรูอยู่ตรงนี้
เขายิงใส่ฉันงั้นเหรอ
กำลังยิงต่อสู้กำลังถูกยิงใส่
พบศัตรู
กำลังมีคนอื่นมาแต่พวกเขาก็ไม่ได้มาช่วยฉันด้วยกำลัง reload
ตกช่วยด้วย
ฉันถูกน็อกต้องการความช่วยด้วย ช่วยด้วย ฉันต้องการความช่วยเหลือช่วยด้วย
คุณตกเป็นเป้าของพวกเขา
กำลังชาร์จเกราะหรือเขา
ระวังตัวละ
พวกเขาเห็นฉันแล้ว
มีอีกทีมกำลังโจมตี
ฉันกำลังยิงต่อสู้อยู่
ฉันกับ
กำลังเข้าสถานะเฟส
กำลัง reload กำลังโดนยิงไม่มีอีกทีมอยู่ กำลังชาร์จเกราะของฉัน
มีคนยิงมาที่ฉันพบศัตรู
ศัตรูกำลังมองคุณอยู่
ศัตรูถูกน็อกแล้ว
กำลังชาร์จเกราะหรือเขา
คำเตือน วง safe zone กำลัง
ฉันกำลังชาร์จเกราะ
ประทานพลังแห่งการมองเห็น ฉัน
อีกทีมกำลังโจมตีมีสมาธิพบศัตรู
กำลังถูกยิงใส่
กำลังยิงต่อสู้
กำลังพักรักษาตัวมีศัตรูอยู่ตรงนี้ กำลัง reload มีคนยิงมาที่ฉัน
ศัตรูถูกน็อกแล้ว
คุณคิดว่ามีอะไรตรงนี้
ฉันถูกยิง
โอ้โห
มีศัตรูอยู่ตรงนี้ กำลัง reload พวกเขาเห็นฉันแล้วฉันกำลังยิงต่อสู้อยู่
โอ้โห
อีกรายน็อกอีกรายนั้นแล้วมิตินี้ดู
รายสุดท้ายในทีม
มหา
มีพัฒ กำลังยิงต่อสู้ พวกเขาเห็นฉันมีอีกทีมกำลังโจมตี
พบเป้าหมาย
ใส่ฉันงั้นเหรอ
พบศัตรู
อยู่ในการต่อสู้อยู่ในการต่อสู้กำจัดศัตรูและประทานพลังแห่งการมองเห็น
กำลังถูกยิงใส่
ฉันกำลังโดนยิง
กำลังยิงต่อสู้น็อกอีกรายแล้วกำลัง reload
กำลังชาร์จเกราะของฉัน
ศัตรูกำลังมองคุณอยู่
รอบที่3เริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง safe zone
น็อกศัตรูแล้ว
ศัตรูอยู่ตรงนี้ กำลังยิง
มีกล่องพยาบาลตรงนี้
ฉันลุยแล้วนะ
สังหารศัตรูแล้ว พวกเขาเห็นฉันแล้ว
กำลังโจมตี
ฉันกำลังยิงต่อสู้อยู่
สมาธิแล้ว
ถูกยิงใส่กำลังถูกยิงใส่
นกแล้วหนึ่งราย กำลังชาร์จเกราะหรือเขา
พวกเขาเห็นฉันแล้ว ฉันกำลังยิงต่อ
คุณตกเป็นเป้าของพวกเขา
ยิงใส่
กำลังยิงต่อสู้
กำลังยิงต่อสู้ พวกเขาเห็นฉันพบศัตรู
กำลังโดนยิง
ทีมสุดท้าย
สามทั้งทีมถูกกำจัดแล้ว
มีศัตรูอยู่ตรงนี้ กำลังถูกยิงใส่
กำลัง reload
กำลัง reload
กำลังโดนยิง โอ้ไม่ มีอีกทีมอยู่
ตัวรายเดียว ฉันชาร์จเกราะอยู่
วง safe zone ถัดไปอยู่ไกลไม่ใช่สำหรับฉันแต่มันไกลกับคุณแน่ๆ
กำลังถูกยิงใส่
ทีมกำลังโจมตี
มีสมาธิแล้ว
ศัตรูกำลังมองคุณอยู่
ฉันลุยแล้วนะ
คำเตือน
คนอื่นมา
วง safe zone กำลังขยับ
และพวกเขาก็ไม่ได้มาขายไก่ให้ฉันด้วย
ศัตรูถูกกำจัดแล้ว
พบเป้าหมายดีเลย skill ultimate ของฉันพร้อมแล้ว
และศัตรูรายเดียวกำลังพุ่งไป
มี care package กำลังส่งมา
กำลัง reload
กำลัง reload care package
ศัตรูถูกน็อกอีกรายแล้ว
ไปที่ไฟสัญญาณเกิดใหม่และฉันต้องการความช่วยเหลือ skill ต้องการความช่วยเหลือตรงนี้ ต้องการความช่วยเหลือตรงนี้ ฉันต้องการความช่วยเหลือ
ฉันน็อกศัตรูแล้ว ฉลาดมาก ผู้นำสถิติสังหารถูกกำจัดแล้ว มีไฟสัญญาณเกิดใหม่ตรงนี้
ต้อง
มีกล่องพยาบาลตรงนี้
การความช่วยเหลือ
มีแม็กเพิ่มความจุกระสุนเบาตรงนี้ มีแบตเตอรี่เกราะ
หมดเวลานอนแล้ว
กำลังถูกยิงใส่ กำลัง reload
เอาศัตรูนั่นนะ
กำลัง reload มีศัตรูอยู่ตรงนี้
กำลังยิงต่อสู้พวกเขายิงใส่ฉันกันโอ้ดูสิมีคนเต็มตรีเข้ามาในพื้นที่
ฉันต้องการความช่วยเหลือทางนี้ฉันถูกนะ
คราวนี้
ได้รับ damage
กำลังชาร์จเกราะหรือเข้ากำลังชาร์จเกราะหรือเข้า กำลังโดนยิง ประจำบอร์ดที่นั่งดีตัว อ๋อฉันถูก กำลังยิงต่อสู้
ฉันถูกพบแล้วกำลังโดนยิง กำลัง reload
มีศัตรูอยู่ตรงนี้
กำลัง reload เฮ้ยฉันกำลังถูกยิงใส่
เขายิงใส่ฉันงั้นเหรอ
กำลัง reload มีศัตรูอยู่ตรงนี้กำลังยิงต่อสู้
ศัตรูอยู่ตรงนี้
คำเตือน
ไอ้ยุ่งกับ
safe zone กำลัง
ฉันเป็นพวกของเรานะ
มีอีกทีมอยู่ระวัง
ฟิคาเซมีอีกทีมกำลังโจมตี
กำลัง reload
โอ้ดูสิมีคนเต็มตรีเข้ามาในพื้นที่ปลอดภัยของเรา ไม่ใส่ฉันงั้นเหรอมีอีกทีมอยู่
เฮ้ย
กำลังได้รับความเสียหายอยู่ทางนี้ ฟังนะฉันกำลังถูกยิงใส่ฟังนะฉันกำลังถูกยิงใส่กำลัง reload
โอ้ดูสิมีคนเต็มตรีเข้ามาในพื้นที่ปลอดภัยของเรา
น็อกศัตรูไปบางส่วน
กำลังถูกยิงใส่
น็อกศัตรูไปสองสามรายพบศัตรู
ไม่มีวันนี้
skill ultimate ของฉันพร้อม
เร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้น
กำลังเรียกการโจมตีทางอากาศ
กำลัง reload เจ็บนั่นนะ
พบศัตรู กำลังถูกโจมตี
กำลังโดนยิงลุยแล้วนะ น็อกศัตรูนั่นแหละ
พวกเขา
skill ultimate พร้อมแล้ว
กำลังปลดปล่อยความเจ็บปวด
ศัตรูถูกกำจัดแล้ว
เรื่องสร้าง item กำลังมานะ amigo กำลังชาร์จเกราะของฉัน
เจอศัตรู กำลัง reload
พบเป้าหมายกำลังถูกยิงใส่กำลังถูกยิงใส่ กำลังยิงต่อสู้ศัตรูถูกน็อกแล้วกำลังถูกยิงใส่ตีมีสมาธิละ
ฉันลุยแล้วนะ ทีมถูกกำจัดแล้ว
กำลัง reload
กำลังเรียก
ฉันจะแวะกลับไปถ้า
มีกล่องพยาบาลตรงนี้
ฉันกำลังชาร์จเกราะ กำลัง
ทางซ้ายตรงนี้อีกทีมกำลังโจมตีเรา
มีศัตรูโจมตีเรา
กำลัง reload
กำลังชาร์จ
ที่นี่ถูกโจมตี กำลัง reload
กำลังถูกยิงใส่
กำลังถูกโจมตี
กำลัง reload
กำจัดศัตรูแล้ว
ฉันต้องชาร์จเกราะเพิ่ม
กำลังถูกโจมตีเราจะกลับแล้ว
เลย skill ultimate ของฉันพร้อมแล้วกำลัง reload กำลัง
ศัตรูอยู่ใกล้มากๆถึงเวลาที่เราจะสู้แล้ว
กำลังพุ่งไป
กระโดดผ่านมิติว่าง
ฉันลุยแล้วนะ ขึ้นเร็วขึ้นเร็ว
กำลังเจอศัตรูกำจัดศัตรูแล้ว
ศัตรูอยู่ใกล้มากๆถึงเวลาที่เราจะสู้แล้ว น็อกอีก
ศัตรูกำลังมองคุณอยู่
กำลังโดนยิงมีอีกทีมกำลังโจมตีเรา
กำลัง reload ฉันจะ กำลังถูกโจมตีเราจะกลับแล้ว
มีเครื่องสร้าง item กำลังมา
กำลังโดน
อีกทีมกำลังโจมตีมีสมาธิละ
กำลัง reload
กำลังพุ่ง
กำลังโดนมีคนอื่นมาแต่พวกเขาก็ไม่ได้มาขายไก่ให้ฉันหรอก
ศัตรู
ศัตรูกำลังมองคุณอยู่
กำลังยิงต่อสู้
กระโดดผ่านมิติว่าง
รอบที่3
กำลังถูกโจมตี
เริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง safe zone
ฉันกำลัง ชาร์จเกราะ คอยระวังให้ดี
กำลัง reload
เฮ้ย amigos
ฉันชาร์จเกราะอยู่กำลังถูกโจมตี กำลังยิงต่อสู้
ร้านที่ขาย
หาพวกเขาให้พบจะไม่ยอมหยุดตอนนี้หรอกนะ
แล้ว ฉันกำลังยิงต่อสู้อยู่
กำลังรักษา
ยิงต่อสู้ฉันกำจัดศัตรูแล้ว
เหลือศัตรูรายเดียว ฉันจะไม่ยอมหยุดตอนนี้หรอกนะ
ฟังนะกำลังยิงต่อสู้ยิงใส่
กำลัง reload
ฉันลุยแล้วนะ
กำลังยิงต่อสู้
พวกเขายิงใส่ฉันกันเหรอ
รอบที่1เริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง safe zone
มีศัตรูอยู่ตรงนี้
กำลังโดนยิง มีคนอื่นมาแต่พวกเขาก็ไม่ได้มาขายไก่ให้ฉันด้วย พวกเขายิงใส่ฉันกันเหรอ
มีอีกทีมอยู่ที่นี่เราติดกับแล้วที่นี่ถูกโจมตี
ฉันลูกซองตรงนี้ เลเวล 3
กำลัง reload
ฉันชาร์จเกราะ
ฟังนะฉันกำลัง
พบเป้าหมาย
ศัตรูถูกจัดการแล้ว
กำลังชาร์จเกราะหรือเขา
กำลังยิงต่อสู้
เจอศัตรู ที่นี่ถูกโจมตี
ฉันกำลังชาร์จเกราะ
กำลังยิงต่อสู้กำลังถูกโจมตี กำลังมีศัตรูอยู่ตรงนี้
มีกล่องพยาบาลตรงนี้
กำลังยิงต่อสู้
นกศัตรูนั่นแล้ว
กำลังโดนยิง
มีศัตรูอยู่ตรงนี้
โย่ฉันยิงบอลขนพัสดุได้
ศัตรูถูกน็อกฉันกำลังชาร์จเกราะ
ศัตรูถูกกำจัดอีกราย
นี่เจอกุญแจห้องนิรภัยตรงนี้
กำลังปลดปล่อย
เจอศัตรู
กำลังแฟลช ที่นี่ถูกศัตรูกำลังยิงต่อสู้ กำลังถูกโจมตี
เจอศัตรู กำลัง reload ฟังนะฉันกำลังถูกยิงใส่ ถูกน็อก
ได้รับ damage จากพวกคนโง่
รอบที่
มีคนยิงมา skill ultimate ของฉันพร้อมแล้ว
ยิง
กำลังโดนยิง
กำลังรักษาอยู่
ศัตรูอยู่ใกล้มากๆถึงเวลาที่เราจะสู้แล้ว
กำ
พวกเขายิงใส่ฉันงั้นเหรอ
ลังกินลูกตะกัว
พวกไม่ได้มาเล่นๆนะเนี่ยแล้วหนึ่งราย ไม่ได้มาเล่นๆนะเนี่ยโอ้เย่
ศัตรูถูกน็อกเพิ่มแล้วการจัดหาศัตรูที่ทรงพลัง กำลังรักษาบาดแผลอยู่ เจอศัตรู
กำลังยิงต่อสู้ ศัตรูอยู่ใกล้มากๆถึงเวลาที่เราจะสู้แล้ว นั่นเป็นพวกเขาทั้งหมดแล้วทำได้ดีมากคอมพาเดอร์
ความช่วยเหลือ ฉันช่วยด้วย
กำลัง reload
กำลังกินลูกตะกัว
ใส่ฉันงั้นเหรอถูกเนาะ
กำลังเข้าสถานะเฟส
คุณ
ฉันถูกยิงอยู่ตรงนี้เจอศัตรู พวกเขาเห็นฉันแล้ว
ศัตรูกำลังมองคุณอยู่
skill ultimate ของฉันพร้อมแล้ว เจอพวกผู้ร้ายแล้ว มีการยิงแล้วมันก็โดนฉัน
ฉันน็อกศัตรูแล้ว กำลังถูกยิงใส่
กำลังยิงต่อสู้เป้าหมายอยู่ที่ด้านหน้าของฉัน
กำลังถูกยิงใส่
พบศัตรู
มีศัตรูอยู่ตรงนี้
สังหารศัตรูแล้ว ฉันถูกยิง หยุด skill ultimate ของฉันพร้อมแล้ว เจอพวกผู้ร้ายแล้ว
กำลังขว้างระเบิดเธอไหม ฉันกำลังชาร์จเกราะ
กำลัง reload ฉันกำลังชาร์จเกราะ
เจอศัตรู
มีศัตรูอยู่ตรงนี้ ระวัง Arc Star
กับพวกเขาเห็นฉันแล้ว
ศัตรูกำลังมองคุณอยู่
กำลังพวกเขาเห็นฉันแล้วฉันกำลังยิงต่อสู้อยู่
เจอพวกผู้ร้ายแล้ว
น็อกอีกรายแล้ว
ศัตรูอยู่ตรงนี้ มีการยิงแล้วมันก็โดนฉัน
ศัตรูถูกกำจัดแล้ว
เอา นะสุภาพสตรี
กำลังยิงกำลังถูกยิงใส่
ศัตรูกำลังมองคุณอยู่
ถูกยิงใส่
ศัตรู ฉันถูกน็อก
ได้รับความเสียหาย
แต่ยังมีชีวิต